คนแกงใต้ที่สระบุรีเมืองดมดีกะรี่ดังเดินมาจากโรงแรมควีนเพลสฮะประมาณ2กิโลทุกคนแปบ๊บเดียวเดินถนนสุดบรรทัดออกทะลุพหลโยธินตรงข้ามกับวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีร้านก็ติดกับโรงพยาบาลสัตว์สระบุรีเลยทุกคนจ่าโอ้ยดูสิดูแกงใต้แบบกว้างขวางมากแกงใต้แท้ๆสระบุรีนี่แกงใต้จากนครศรีธรรมราชนะฮะทุกคน เต้าสมชายเข้ามานะฮะอุ้ยกลิ่นหอมมากมีฮะพี่โนต้ตนะฮะมีฮะทุกคนหน้าตาน่าทานมากบุกมาบุดแกงเหลืองทุกคนมีแบบตายแท้ๆลเลยครับคุณข่า หมูน่าทานคั่วกิ้งอันนี้อะไรนะอันนี้เป็นลาบหมูแนะนำลาบหมูลาบหมูของที่นี่นะฮะลาบหมูของที่นี่ของใต้นครนะพี่น้องนครศรีธรรมราชเนาะใช่ไหมที่คนภูเก็ตคนภูเก็ตแต่ว่านี่คือแกงใต้ภูเก็ตหรือแกงใต้นครศรีจริงๆแล้วเป็นรวมๆกันรวมๆกันเนาะแต่แบบร้อมากหน้าตานน่าทานต้องแซ่บอยู่แล้วแหละนะฮะอคน ดเดี๋ยวเรากินไปพูดไปนะแกงเหลืองเนี่ยถ้าเกิดเป็นเป็น,เป,นเป็นหลกัหลกๆเขาจะใส่แกงเหลืองใส่มันขี้หนูใส่สับป,ประรดใส่หน่อมไม้ดองไะเนาะแต่บางเจ้าก็จะใส่มะละกอกับเอ,อ่อกับสับป,ประรดผสมกันแล้วก็บางเจ้าก็ใส่อะไระเขาเรียกผักรวมผักบุ้งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดให้เลือกเนี่ยก็คือสับป,ประรดเนาะสับป,ประรดเนี่ยจะแบบเปรีป้ยวๆหวานๆอันนี้กุ้งกุ้งหวานของ ใต้คั่วกริ้งอันนี้แบบซี่โครงซี่โครงกระดูกหมูนะฮะทุกคนอันนี้ลาบแบบรสจัดตายแน่นอนนะอันนี้พผนังของฝีมือแกงของแกงใตแ้แนวแนวใต้นะฮะจะต้องรสเผ็ดเข้มข้นแน่นอนนะฮะทุกคนอ้น,น่าตหาหันมากเลยมีน้ำพริกรึเปล่าทุกคนดูหน้าตาสิร้านเลิศมากนะแบบ มีเสียงโทรคลิป mm hmm. นะฮะเนี่ยฮะทุกคนจากอาหารร้านแกงใต้นครศรีตรงข้ามกับวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีทุกคนเดินมาจากย้ำอีกทีหนึ่งนะนี่เราเดินมาจากถนนสุบรรทนะฮะเดินมาทั้งเส้นเวตรงนั้นจะมีข้าวมันไก่อร่อยมากของลุงสุกทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินข้าวมันไก่ลุงสุกกันแต่เรามาที่นี่ก่อนเพราะแกงใต้ที่ไหนก็ระเบิดระเบอ้อฮะทุกคนดูกระดิซี่โครงหมูนะฮะอันนี้เป็น ุ้งหวานแกงพะแนใต้แบบใต้เลยทุกคนอยากองแบบรสากใจมากเลยนะลาบแบบใต้ตัวก,กินนิผัดแบบเข้าเนื้อเลยแหละทุกคนนะแกงใต้มีความเป็นสมุนไพรมากๆอย่างน้อยขมิ้นในแกงเหลืองเนี่ยต้านโควิดนะจ๊ะทุกคนทุกคนหมวจะถ่ายอีกกล้องหนึ่งอ่ะมันมีสองช่องเลยฮนะทุกคนอร่อยมากขอบอกทุกคนเนี่ยไม่ผิดหวังจริงๆนะทุกคนแกงใต้ของนครศรีนะฮะ อร่อยมากพูดเสียงดังก็ไม่ได้อยู่ในร้านนะฮะเดี๋ยวก็าหาว่าเวอร์อือ๋อุดยอยู่หน้านตาดิจริงๆต้องกินทีละอย่างนะทุกคนออร่อยมากแตงต่วกระดูกมาแนละ้วสาบานได้ทุกคนต้องมานะฮะสุนหนาฟิกนิกสระบุรีทุกคนแต่ร้านก็แบบเป็นกันเองมากลก ไม่แออัดกว้างขวางมากค่ะอืมอืมอร่อยมอืสุดยอดแกงปลาท่าใต้นี่มีแต่ของดีๆเยอะเนาะบุญละหมากรากไม้ก็แปลกๆเนาะล,ล,ลูกหลงลูกหยีผักเหลียงมะม่วมงหิม,มาพานสุดยอดทั้งนั้นเลยอือใครกินแกงใต้เป็นนี่ถือว่าโชคดีนะฮะใครมีเมียใต้ปวดใต้นี่ถือว่า โคตรโชคดีเลยทุกคนเพราะแกงใต้มีความเป็นสมุนไพรแล้วรสจัดจ้านอร่อยต้องฝึกค่ะอยากเป็นคนมีบุญ<ม>ก็ต้องฝึกกินอาหารใต้นะฮะอร่อยมากนี่ค่ะกระตายกินไม่ถูกเลยทุกคนอร่อยไ,ไปหมดเลยอยากคั่วกิ้งแบบเข้าเนื้อมากเลยทุกคนสุดยอดมากอืมอร่อย ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมาต่อทีพีหน้าทุกคนเดี๋ยวยาวไปนะฮะยาวไปบางคนดูไม่จบอ่ะอืมเงยมาก